เมื่อลูกค้าสั่งออเดอร์ไว้แต่ว่าทำผิด ลูกค้าสั่งกะเพราแต่ทำผัดซีอิ๊วให้ เพราะว่าบางวันก็กินกะเพราบางวันก็กินผัดซีอิ๊วแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ค้ารับจบเอง ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จ้ะ จุกๆ เจ้านี้เน้นเส้น จ้ะ อืม ดูความเส้น อืม หอมมาก อืม เหนียวหนึบ เทียมเจียวหน่อยๆ อย่าเพิ่งปรุงนะคะ กินกับถั่วงอกสดน่าอร่อยมาก กำลังปิดร้าน ฮ้อน นี่เป็นเนื้อไก่นะ ลูกค้าเอาเป็นผัดซีอิ๊วไก่ เดี๋ยวแม่ค้ารับจบ อืม เส้นแบบนึบนับนึบนับ เห็นปะ อุ้ยหอน ผัดไม่ไม่หอนหอนเลย หอมติดกระทะ แต่มันเป็นข้าวหอมซื้อเอาในข้าวหอมมา มันเป็น เทสองอันร่วมกัน นี่เป็นถั่วงอกสด เพิ่มความนัวและความมันด้วยถั่วป่น โรยพริกป่นหน่อยๆนะ จบเลยเพราะว่า ผัดซีอิ๊วก็หวานๆเค็มๆแล้ว กำลังกำลัง มาเลยจัดไปคูณสองขอบคุณค่ะ
จ้า โอ้
จะไปรับหลานแล้วเหรอ
สามโมง เนี่ยใกล้แล้ว
ตายแล้ว อืม อืม
ซื้อกลับมาสองทุ่ม
ไปยัง ปิดจ็อบ ด้วย ผัดซีอิ๊ว